วันนี้เราจะมาพูดถึง การแกล้งโง่ให้เป็นฉลาดให้ถูกจังหวะ ซึ่งเป็นเคล็ดลับของคนสำเร็จที่หลายคนอาจมองข้าม ทำไมคนฉลาดจริงถึงเลือกแกล้งโง่ พระพุทธเจ้าสอนว่า การรู้เท่าทัน แต่ไม่พูดหมด คือการใช้ปัญญา บางครั้ง การแกล้งโง่ เป็นการป้องกันตัวเองจากความขัดแย้งและปัญหา การรู้จังหวะในการใช้ปัญญา พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง สัมมาวาจา คือการพูดที่เหมาะสม คนฉลาดใช้ปัญญาในเวลาที่ควร และหลีกเลี่ยงการโอ้อวดหรือเอาชนะ ประโยชน์ของการแกล้งโง่ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง ลดปัญหาและความขัดแย้ง สอง รักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง สาม สร้างภาพลักษณ์ของคนอ่อนน้อม แต่มีปัญญา การปล่อยวางเพื่อความสุขที่แท้จริง การปล่อยวางคือการรู้เท่าทันทุกสิ่ง แต่ไม่ยึดติด พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองโลกอย่างเข้าใจ ไม่ใช่อย่างต้องการเอาชนะ การแกล้งโง่ให้เป็นคือการรู้เท่าทัน และเลือกที่จะไม่แสดงปัญญาในเวลาที่ไม่จำเป็น เปรียบเสมือนการถอยหนึ่งก้าว เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อีกหลายก้าว การรู้จังหวะในการเงียบไม่โต้ตอบ คือการป้องกันปัญหาและเพิ่มโอกาสสำเร็จ คนฉลาดไม่ใช่คนที่พูดมาก แต่คือคนที่เลือกจะพูดหรือเงียบในเวลาที่เหมาะสม พระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่หลงในอัตตาตัวตน การนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ชีวิตสงบและพบกับความสำเร็จได้ง่ายขึ้น